แซ่บๆ เอานั่งก่อน นั่งกัน
อันนั้นแกะเอาไว้คั่ว
ไหน
หัว
หัวใส่กระทะเลยครับ
เดี๋ยวฉันจะแกะอันนี้ให้
กุ้งแช่น้ำปลาครับ
เธอกับอันนี้เลย
ผ่าเลย
ผ่า ซอยทิมให้ ตัวใหญ่เกิน
ตัวใหญ่ละสะใจดี นี่ครับกุ้งแช่น้ำปลานะครับ
หัวละหัวไป
แซ่บๆ ผ่าครับผ่า กุ้งใหญ่ๆครับ นี่ มีผู้ช่วยครับมื้อนี้ ใส่นี่ กุ้งแช่น้ำปลาแซ่บๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ นี่
ดูกล้องคนละอันนี้เลยเด้ อันไหนเธอชอบอันไหนมากกว่ากัน เธอชอบอันไหน
กุ้งตัวใหญ่ๆ บรรยากาศร้อนครับพี่น้อง มาหาแนวเผ็ดๆ ตำปากก่อน แกะเลย แกะยากเลย นี่ ผ่ากุ้ง แล้วก็ไปล้างน้ำโซดา แซ่บมื้อนี้ ช่วงบ่ายช่วงบ่าย นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆ สะใจไปเลย แบบออก
หมดเลยเหรอ
หมดเลย แบบออกช่อง 7ไปเลย นี่ พาไปแล้วไปล้างครับ แกะมา แล้วพี่จะผ่าให้ ตัวใหญ่ๆ 1 กิโล ต้องซูมปะ
ซูมเหรอ
ฮะ
ต้องซูมเหรอ
บ่เลยก็เพิ่นเลยจับโทรศัพท์
ไม่ได้ซูมนะมันเป็นเอง
ว่าถ้าต้องซูมบ่ปะ
ซูมทำไม
ไม่ต้องซูม เอ๊ะ ฮะ ยันเขาบ่เห็น นี่ หากรุ้ง ใส่น้ำปลาครับนี่มาละ ใหญ่สำคัญของเลย โอ้ กุ้งแช่น้ำปลา ที่ว่าพิเศษที่สุด
อ๋อ
สำนีละ เดี๋ยวเอาไว้เบิ่งตอน เฮ็ดนำกันเลยครับ สวัสดีครับ เอาไว้เบิ่งตอนนัวตอนปรุง ปิดก่อน